สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิได้นำแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลของ แอดคนคอหวยมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ของแอดเอ่อสิบเก้า สำหรับงวดนี้ แอดคนคอหวยนี่เอาชุด เด่นล่างมาฝากก่อนเนาะค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วเขาเนาะค่ะ เขาเลขเขาสองตัวทั้งล่างทั้งบนเลยเด้อค่ะแต่ว่าเพิ่นว่างอ่าสองตัวล่างก่อนเนาะค่ะ เด่นล่างเพิ่นให้สามหนึ่งสามศูนย์ สามสอง สามสี่สามสามสามหก แปดหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งแล้วก็สองหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดคนคอหวยนำเนาะค่ะ คลิปนี้ เอาเด่นล่างมาฝากเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นำเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เพื่อเป็น กำลังใจเล็กๆน้อยๆค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นของแอดอ่าสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เลขเด่นล่างเพิ่นงวดที่แล้วกับเขา เก้าหกหกเก้าเนาะค่ะงวดก่อนกับเขาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดของเพิ่นเดินดีอยู่นะคะพี่น้องเด้อ วันนี้ก็เลขบ่หลายโตค่ะพี่น้องค่ะ เลขสี่โตแล้วก็เขาก็จับได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ สองศูนย์สองสามหนึ่งศูนย์แล้วก็หนึ่งสามค่ะ หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะพี่น้องโอ้ยเว้าผิดเว้าถูกเนาะค่ะขอโทษขออภัยด้วยค่ะสองศูนย์สอง อ่ะศูนย์สองศูนย์สาม หนึ่งสองแล้วก็หนึ่งสามค่ะ สำหรับแอด อ่าสิบเก้าเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สูตรเพิ่นก็เฮ็ดให้อยู่ข้างหน้านี่ผู้ใดแก้เปลี่ยนเฮ็ดเป็นก็ไปเฮ็ดได้เลยค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเป็นเลขคู่โต๊ดค่ะพี่น้องค่ะงวดที่แล้วอันนี้เป็นคู่โต๊ดบนนะคะ งวดที่แล้วเขาหกดึงตรงๆเลยเด้อ งวดนี้ให้สี่หกสี่เจ็ดสี่เก้า ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าหกหกหกเจ็ดแล้วก็หกเก้าค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นำในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ